ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาไปค่ะสแครถ The Movie ก็น่าจะ
ก็สบายสบายเป็นแบบว่าดูง่ายๆสบายๆค่ะ
ฮาหรือเปล่า
ก็จะเป็นหนังผีในอีกรูปแบบหนึ่งที่จะเสิร์ฟความ เขาเรียกว่าไงดีเสียงเฮฮาให้กับคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ
เป็นหนังผี comedy เหรอ
เป็น <laughs> ประมาณนั้นล้อเลียนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันนี้เหงาไหมคะ
เหงามากค่ะ ตอนเนี้ยรู้สึกเขินด้วยเขาบอกว่าเดี๋ยวหวาเดินเป็นกรุ๊ปนะ
อ่า
เออ
แล้วเขาบอกว่ากรุ๊ปต่อไปยิหวาหนึ่งคน
คนเดียว
อ่า
เออแล้วหนูแบบไม่ต้องย้ำกรุ๊ปยังไง
ปุ๊บยังไง
ก็เลยลองแบบซื้อตัวน้องๆว่าแบบมาอยู่กับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อย่าง
ไม่มีใครมา
นี้เป็นไงยี่หว่า
อะไรนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นยังไงครับ
เรื่องนี้เอาจริงๆแล้วมันยังไม่มีแบบเขาคงยังปรับได้อีกก็ยังไม่อยากพูดเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าก็โดยทั่วไปก็จะเป็นแบบสบายๆดูง่ายค่ะ
เขาคงยังปรับได้อยู่ทำไมตัดสินใจรับว่าเออเล่นแล้วยังไม่ชัดเจนเลยอะไรเงี้ย
อืม คือพี่คุยเนี่ยต้องบอกก่อนว่าพี่คุยเป็นมือปั้นหนูเพราะว่าหนูเป็นนางเอกเรื่องแรกก็พี่คุยค่ะ ใช่แล้วก็ นางนาคพระโขนงก็พี่คุยกำกับ
ครับ
ก็เหมือนแบบ
เชื่อมือ
เชื่อมือเชื่อมือค่ะ
แต่ว่าคืออย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นแนวแบบcomedy
ค่ะ
เยอะๆโดยปกติตัวเองเป็นคนแบบ
อืม
จังหวะได้ไหม
อ่า ก็ลองดู
อ่ะสักจังหวะดิ
<laughs> สักจังหวะเลยเหรอพี่ส่งนี้เหรอ
ก็คือ
แต่เรา
ค่ะ
ก็ joy กับ comedy อยู่แล้วหรือเปล่า
จอยจอยค่ะ แต่ส่วนใหญ่คือคนจะชินหวาในรูปแบบของน้ำตามากกว่าไง
อืม
คือบทจำก็จะเป็นจันตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคนก็จะแบบว่า
อ่า
เออ
ร้องไห้เอะร้อง
เออาร้องยีโอร้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็อาจจะเป็นรูปแบบใหม่ที่แบบที่พี่อยากนำเสนอในตัวหวาด้วยค่ะ
มันท้าทายไหม
ท้าทายนะ หนูว่ามันค่อนข้างยากเลยแหละค่ะ คือการที่คือเหมือนคนที่จะพูดว่าถ้าพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังมันจะไม่ตลก
อ๋อถูก
นึกออกไหมมันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งหวาว่าก็ปราบเซียนอยู่นะคะสำหรับตัวหวา
เพราะเขาบอกว่าจังหวะการเล่น comedy มันต้องแบบ
จริงหนูว่ามันใช้พลังงานเยอะมากเผลอๆหนูร้องไห้ง่ายกว่านั้นเนี่ย <laughs> ก็เป็นแบบ เป็นอีกหนึ่งความท้าทายใหม่ค่ะ
อันนี้มันต้องแบบหา reference ให้ตัวเองเพื่อว่าจังหวะเราจะได้แบบ
อืม หานะหนูว่าหนูต้องเสพเพิ่มกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ปกติดูอะไรอ่ะที่จะติดอะไร
อุ้ยแค่ตอนเนี้ยเสพ TikTok ไถเข้าไปก็ฮามากแล้วอ่ะหนูเลิ่กลั่กเหรอเลิ่กลั่ก
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าคนรอบข้างเราดูเขาไม่ค่อยตลก
คุณเปิร์เขาไม่
นี่
เออใช่
คุณเปิร์ดูเป็นคนจริงจังนะ
พี่เปิด พี่เปิดตลก
เอาเหรอ
จริง นางจะมีมุมของนางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านางจะตามไม่ค่อยทัน เช่นนางก็จะถามหนูว่าเต้าคืออะไรอะไรเงี้ย คือเหมือนนางจะช้านิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
คือความช้า
พี่หนูว่าต้องไปสอนเขาว่าแบบเต้านี่มันคือแบบมัน
ไอ้เต้า
มันน่ารักมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเขาก็แบบโอเค แล้วพอหนูสอนไปทีนี้ใช้เป็น อืม
เขาไม่ใช้กับใครอ่ะใช้กับเรา
ใช้กับหนู
อ๋อเหรอเขาเรียก
ไม่เขาก็แซวไงว่าอ๋อนี่คือแบบนี้คือเรียกว่าเต้าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเรียกไปเรียกไอ้เต้าเขาดิ
มัน
ไม่ถึงต้องถาม
เออหนูลองเรียกเลย
ต้องเราเรียกถ้ามันเรียกผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ไม่นะหนูแบบแค่แบบบางทีแบบเจอแมวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เรียกใช่ค่ะ
อ๋อก็ไม่ใช่เต้า
ใช่ประมาณ
หรือว่าไปเรียกพี่เปิร์เขาเต้า
อุ้ยน่าจะโดนอย่างนั้นนะ
อ๋อเหรอจริงเหรอโดนที่โดนบ่อยเรื่องอะไร
โดนบ่อยเหรอถ้า พี่เปิร์เขาจะไม่ชอบให้แบบพูดคำไหนเราไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบพูดคำไหนไม่เป็นคำนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็จะเป็นเรื่องซีเรียสมากสำหรับคู่เรา
ก็เป็นผู้ชายจริงจังไปเลย
ไม่จริงจริงแล้ว <laughs> จริงจริงจริง
ทีนี้ต้องจริงจังทุกเรื่องไหมจริง
ไม่ค่ะแต่สำหรับเขาคือการรับปากอ่ะมันคือการที่แบบต้องทำให้ได้ไม่งั้นไหวอย่าพูดถ้าไหวทำไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็ตอนแรกๆก็ปรับนิดนึงค่ะหลังๆหนูก็เลยไม่นัดเลย
อ่ะ
ไม่เจอไปเลย
ก็แสดงว่าเวลาระหว่างที่จะพูดหรืออะไรคุยอะไรกับเฟิร์สต้องคิดก่อนต้องคิดก่อน
เราคิดแล้วคิดอีก
คิดแล้วหนูต้องแบบว่าวันนี้เราแบบไม่มีนัดบางทีอยู่กับเพื่อนแล้วมันก็ไหลๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากไปทานข้าวกับเขาแล้วอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะซีเรียสมากเขาถือว่าเขาล็อกคิวให้เราแล้วทำไมเราแบบแม่ไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า
เออ เออ
เป็นเรื่องที่แบบทำให้
แล้วปัญหานี้จบนี้
ปัญหาที่จบแล้วคือหนูไม่นัดไง
อ่า
ตอนนี้คือไม่นัดแล้วอะไรนะคะ
ทำไงอ่ะเขาไม่นัดแล้วทำไงอ่ะ
ไม่นัดก็จะเป็นหลวมๆแล้วก็แบบถ้าแก๊ปว่างเจอกันก็เจอกันอะไรเงี้ยค่ะใช่
แต่คือเท่าที่ดูนิสัยเขาคือคน
คุณ
จริงใจถ้าแบบว่าเราแบบเฮ้ยไม่นัดแล้ว
ก็ มันก็จะมีจังหวะเจอกันถ้าหนูอยากเจอเขามากๆหนูก็แค่ไปตีกอล์ฟกับเขา
อ่า
อันนี้ก็คือเป็นแบบ activity ที่ทำด้วยกันแบบประจำอะไรเงี้ยค่ะ
มันต้องมีมวลเวลาไว้เคลียร์ใจอยู่บ้างไหม
มันก็ต้อง ไปกับเขาบ้าง
ก็ต้องมีบ้างเนาะ
ต้องไปกับเขาบ้าง
เออ
เพราะหลายคนเขาก็จะอิจฉา
ใช่
ว่าแบบเฮ้ยเขาดูแบบ
เออมัน
ตอนนี้ใช่ไหมคะคือเหมือนแบบทุกคนก็จะแบบ
ค่ะ
ทุกตอน
ทุกตอนคือเอายังไงดีอะคนอะเห็นภาพเราลงด้วยกันบ่อยด้วย
อ่า
อันนี้ชี้แจงว่าแบบว่าอะเราลงทุกเดือนทุกคนก็จะเห็นว่าแบบ เราเหมือนแบบคบกันมานานซึ่งมันก็เป็นเวลาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะคอยลุ้นว่าแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่า
แล้วมันเมื่อไหร่
แล้วเมื่อไหร่อ่ะแต่ก็เมื่อไหร่เนี่ย
แล้วมันเมื่อไหร่นะ
ไม่หนู ชิลมากหนูชิลมากคือตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปก่อนโควิดอ่ะหนูคิดว่าตอนนั้นอ่ะอายุ30แล้วอยากแต่งงานแล้ว
อ๋อ
อ่า
แต่ว่าหลับตาอีกทีนึงเฮ้ย
30 แล้ว
เลยมา 30กว่าเลย
เออ
อุ้ยพูดไม่ได้ เลยมาแล้วแบบเอ้ยเอาจริงโควิดก็เอาเวลาชีวิตเราไปแบบกันเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้รีบแล้วพอทีนี้มันก็แบบเหมือนก็เลยตามเลยแต่ว่ามีการคุยกันตลอดเวลาค่ะใช่
แล้วคุณเขารีบบ้างไหม
คุณเขาเออ
คุณเขาก็อยากนะแต่หนูก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงก็ได้เพราะว่า หนูไม่ได้แบบไม่ได้รีบอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่คุณเขาโอเคไหมพอเราบอกเราแป๊บนึง รอหน่อย
ก็เดี๋ยวนี้เริ่มมีคนไปคอมเมนต์ แบบว่า เมื่อไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกบ้างนิดหน่อยค่ะซึ่งหวาก็จะเป็นแบบว่าไม่ต้องเครียดไม่
แปลว่าจริงๆฝั่งเฟิร์นเขาค่อนข้างเจอภาวะ
ต้องอะไร
พร้อมแล้ว
กดดันมากกว่าฝั่ง
หนูว่าด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายก็ฝั่งความกดดันไปอยู่ที่เขาแหละ แล้วเขาก็หนูก็เห็นว่าแบบว่าเขาก็มีภาวะเครียดบ้าง เพราะว่าลงรูปคู่ปุ๊บคนคอมเมนต์เลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบนานแล้วนะเมื่อไหร่ซึ่งหวาก็จะจับความรู้สึกได้แหละเราสนิทกันนะเนาะเราก็จะบอกว่านี่คนที่มั่นคงคือหวาพี่ไม่ต้องกลัวอะไรเลยใช่
ถ้าเราติดอะไร
หา
ติดอะไร
นี่ไงเราก็อยากจะแบบว่าเป็นอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวพวกพี่ไม่มีอะไรสัมภาษณ์หนูไง
เออ
อ้าว
ไม่เพราะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยพอเขาเห็นพัฒนาการการคบกันของเราไปเรื่อยๆเขาไม่แบบว่าเอ้ยอยากเห็นแบบ
ค่ะ โมเมนต์นั้นบ้างนี่กดดัน
เนี่ย
แต่เขาก็โอเค
พี่อยู่ทีมเปอร์ไง
อ่า
พี่อยู่ทีมเปอร์ไง
แต่เขาก็โอเคใช่ไหมกับการที่เราปล่อยไหลไปก่อนจากที่ตอนแรกว่าจะตกลงละ
โอ โอเคนะคะ
ไม่ได้กดดันเราเรื่อยๆหรือว่าเขาก็ปล่อยไหลเหมือนกันแล้ว
ไม่ หนูว่าด้วยมันสถานการณ์ด้วยพอดีคุณพ่อพี่เบิร์ดเพิ่งเสียเมื่อปีที่แล้วด้วยมันแบบ มันหนูว่ามันก็ยัง ไม่ควรกับตอนนี้ด้วยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบคุยกันแบบใจใจอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ถ้าถามว่าเรามองเป็นเขาไหมเรามองเป็นเขา 100% เลย
โอ้ยเขินว่ะ
โอ้ย
เนี่ยมันจบประโยคได้แบบเนี้ย
จบดีจบดีจบดี
ก็จบอย่างเงี้ยนะ
เลือกจบประโยคนี้ด้วยนะ
จบประโยค นี้
Play safe มาก
play safe ป่ะ เดี๋ยวพาดหัวข่าวคนเข้าใจแค่นี้พอ
เออโอเค
คือทุกคนไม่ต้องไปกดดันแล้วเพราะว่าคำตอบอยู่วันนี้ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนชัดเจนค่ะ
เออโอเคขอบคุณพี่หว
โอเคขอบคุณค่
ค่ะ ขอบคุณค่ะข
า
ะ
อบคุณค่ะฝากละครด้วยสิ20
เอาฝากสิฝากเลยเอาฝากเลย
20 อีก3วันค่ะ20 มกรานี้มีละครนะคะชื่อเพลงพยัคฆ์ 1 ทุ่มนะคะฝากดูด้วยค่ะ
ช่องอะไรครับ
ทั้งสาม
ช่อง3ช่อง 3ช่อง3ค่ะ
โอเค
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวยิหวาถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายรูป
ยิหวาหนึ่งสอง สาม โอเคยิหวาเรียบร้อย
เออ 100%
เอ
เออ
อ
100% จบเลย
100%
เออ
ไม่มีถามต่อละ
พรุ่งนี้ ยิหวารอเลย
รอเลย
ร้อย